จ้าทุกคนจ๋าหนิงก็พาทุกคนแบบ เดินหลายรอบเลยเนาะทุกคนคนนี้คือมุสตาฟาเคมาลอาตาเติร์กนะผู้ก่อตั้งประเทศตุรกีเนาะ เป็นประธานาธิบดีคนแรกเนาะของประเทศตุรกีสวยไหม สวย เขาก็จะมาติดตั้งให้ดูเนาะตอนที่ท่านมาชอลูนะทุกคน มาชอลูนี่เนาะคนไหนนะคนนี้ รูปนี้ก็นิยมติดตามร้านตามที่ต่างๆนะทุกคน นี่ ให้เป็นไงสวยไหม อันนี้ก็จะเป็นธงชาติตุรกีนะ bayrak นะเขาเรียก bayrak นะทุกคน คนนี้ไม่แน่ใจว่ามีเป็นเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่จ้า นี่มุสตาฟาเคมาลอาตาเติร์กเนาะ หลายคนก็รักท่าน บางคนก็ไม่ค่อยรัก ก็มีประมาณนั้นนะทุกคน มันก็มีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียดเนาะทุกคนเป็นเรื่องปกติ ท่านเป็นบุคคลธรรมดานะ แต่เพียงแต่ว่าท่านกอบกู้เหมือนตั้งประเทศตุรกีให้เป็นแผ่นดินได้เลยประมาณนี้เนาะ สวย อยากแวะร้านทองนะ <laughs> อยากเข้าร้านทองนะทุกคน อยากไปกระชากร้านทองเนาะ สวยๆ สวยๆนะประเทศตุรกี อันนี้ก็คือชีวิตประจำวันนะทุกคน สาวไทยบางคนก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรแบบนี้เนาะบางคนก็อยู่แต่ในบ้านบางคนก็เดินเล่นอย่างหนูเนี่ยก็เดินเล่นนะทุกคน บางคนก็ อยู่แต่ในบ้าน ประมาณนั้นเนาะ ฝนตกนะเราก็เดินมันก็สวยไปอีกแบบนะทุกคน สวยไหม นี่คือกาติสนะทุกคนคนไทยสาวไทยแม่บ้านก็คือตะใครก็จะมาร้านแบบนี้กันเนาะทุกคนเพราะว่ามันลดราคา 60%นะลองดูซิว่าจะมีอะไรลดราคาเนาะ ไปดูกันค่ะทุกคนจ้า คนเยอะเหมือนกันนะ จะมีทุกยี่ห้อนะแต่เราจะมาเบเบอรีนเนาะ